ดึงออกแล้วนะครับ เรือลำนี้ จบฮะออกตอนนี้เกือบเกือบหกโมงเย็นฮะ จะมีลำใหม่เข้าต่ออีกหนึ่งลำ ด้านนอกเป็นเรือทรัคนะครับดึงอยู่ ดึงให้ไปอยู่ตรงกลางร่องน้ำก่อนนะครับแล้วก็ ไอ้ตัวนี้หัวเรือมี bow thruster นะครับ ช่วยขับ ดันหัวเรืออยู่ บรรยากาศตอนเย็นๆครับ ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือด้วยนะครับเก็บภาพบรรยากาศฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สายการเดินเรือของ EVERGEEN นะ ลำนี้มันทุกไป เอ่อ เกือบเกือบพันแล้วฮะ มีทั้งตู้สั้นแล้วก็ตู้ยาวนะครับ ตู้ยี่สิบฟุตแล้วก็ขนาดสี่สิบฟุต วันนี้ไม่มีฝนฮะอากาศเย็นสบายสบาย ตรงกลางตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นก็เป็น ห้องพักลูกเรือสะพานเดินเรือนะครับ ห้องควบคุมสั่งการต่างๆจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ห้องกัปตัน เออใช้ชีวิตเป็นปีๆเป็นเดือนๆก็อยู่ตรงนี้หมดเลย ท้ายลำมีสองเบ ตู้ยาว และด้านล่าง เป็นตู้รีเฟอร์ฮะตู้เย็น ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ไอ้ลำนี้จะไป ท่าเรือที่ไหนต่อนะครับ รู้แค่ว่ามาที่ไทยก็จับโหลดอย่างเดียวครับ ฝั่งตรงข้ามก็มีอยู่ เรือติดเครน สวยๆครับพระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วครับ เดี๋ยวลำนี้จะไป ออกยังปากอ่าวกันนะครับ สัญชาติปานามาฮะ ที่ท่าเรือแหลมฉบังครับ เดี๋ยวเรารอดูลำหน้าครับ มีลำไหนเข้ามาต่อเอามาฝากครับ ถ้าทันหรือมีโอกาสยังไงเดี๋ยว เออไม่รู้ลำต่อไปจะทันถ่ายให้เพื่อนๆดูหรือเปล่า แล้วเจอกันนะครับผม ลำหนึ่ง ลำนี้ออกไปแล้วฮะ